ตอนนี้น้องทำอะไรผิดคะ
เตะเฮีย
แล้วมีเคยบอกว่าต้องใช้กำลังไหมคะ
ไม่ค่ะ
แล้วน้องใช้กำลังกับเฮียทำไมลูก ตอบค่ะ น้องใช้กำลังกับเฮียทำไมคะ
เพราะว่าเฮียทำท่าเหมือนน้อง
แล้วมีเคยสอนว่าถึงเฮียจะทำอะไรก็ตามจะต้องใช้กำลังเหรอคะ
ไม่ค่ะ
อ่า แล้วน้องก็เตะเฮียใช่ไหม น้องทำผิดไหม น้องต้องยอมรับผิดไหมคะ โอเคค่ะ แล้วครั้งนี้จะต้องให้มีทำโทษกี่ทีคะ
สองที
เป็นมือหรือเป็นก้นคะ
เป็นมือ
อ่ะ ข้างไหนคะลูก
ข้าง
ข้างไหนยื่นมือมาค่ะ
ข้างเท้าเตะข้างนี้
เอามือมาค่ะลูก ยื่นมือมาให้มิ ต่อไปจะใช้กำลังกับเฮียอีกไหมคะลูก ทำผิดต้องยอมรับผิดไม่ร้องไห้ โอเคไหม ขอบคุณมิหรือยัง แต่ร้องไห้ทำไมคะ ร้องไห้เพราะอะไรลูก
ตีตี
แล้วมิตี มิตีเพราะลูกดื้อไหม อ่ายอมรับผิดไหม แล้วครั้ง แล้วต่อไปจะทำเฮียไหมลูก อ่า เฮีย น้องโดนทำโทษแล้วมา ให้อภัยน้องไหม พี่เบิ้ลให้อภัยน้องไหม มาสอนน้องว่าครั้งต่อไปห้ามใช้เท้ากับเฮีย
ครั้งต่อไปห้ามใช้เท้ากับเฮีย
ถ้ายกโทษน้องแล้วก็กอดน้องกอดกัน ให้อภัยกันแล้วก็กอดกัน